ครับฉะนั้นเมื่อนี้ครับทางทีมงานผู้ลูกผู้หลานโคศกหน่อย บ่าวอุบลครับจังขอเป็นตัวแทนของทางคณะเจ้าภาพครับเมื่อนี้กับพาพ่อพาแม่ได้ประกอบบุญพิธีเมื่อนี้เอิญเชิญชวนพี่น้อง ได้มารวมศีลกินท่าน นำกันเนาะครับ โดยเดชแห่งบุญโดยเดชแห่งกุศลครับสำหรับเมื่อนี้เนาะครับเรียนเชิญเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะเพิ่นยังบอกว่ามื้อนี้หากเป็นมื้อวันนักขัตฤกษ์ได้เป็นวันใหม่มหาคุณ การทำบุญฌาปนาอุทิศทานดอกวันนี้มีพิธีการร่วมในวงเครือญาติ ประกาศบอกพี่และน้องได้เห็นหูดอกถั่วกันบางคนนั่นก็ได้ไปบอกเราเอาเถิงเฮือน บางคนเลี่ยนเชิญไปทางการส่งไปตามบ้านบางคนวันไปเบาเรากันยันบ่ฮอด เพิ่นจอดรถไว้หน้าบ้านบ่เห็นท่าดอกอยู่เฮือนมื้อนี้โซสิเวียนมาได้สิลืมข้าวบ่ได้ข่าว ผู้ลูกผู้หลานโคศกหน่อยบ่าวอุบลจังขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเอาเสียงเย้าๆเก่าแทนเจ้าภาพใบอภัยบางระวังเผอ ขอเชิญเด้อทุกท่านที่มาร่วมในงานนั่งตามโต๊ะอาหารทั้งลูกหลานเพิ่นจัดไว้ กินกันไปคุยกันไปดนๆจะได้มาพอหน้าเห็นกันนั่นเถอะละข้าว ในมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพเพิ่นได้รีบฟังฟ้าวทรงวิบากผลาผล ด้วยกุศลผลบุญทรงผู้ตายไปนั่น คือดวงวิญญาณของคุณแม่ทุมพรสิริ เนาะหลังจากที่คุณแม่ ทุมพรสิริเพิ่นได้ล้มเสียหายไตเสียจากดับขันมั่งบ้างใบถาดทั้งสี่ เหลือความดีไว้ให้ลูกและเต่าพอได้สืบต่อมา นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังบอกว่าคุณบิดามารดานั้นอันนั้นตั้งบ่อาจสั่ง ไม่ไพสี่หาลอยบ่มีได้สัญญังเถิง สัวสิเวียนมาได้สิลืมข้าวบ่ได้ข่าว ผู้ลูกผู้หลานโคศกหน่อยบ่าวอุบลจังขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเอาเสียงเย้าๆ กล่าวแทนเจ้าภาพไว้อภัยบ้างระวังเผลอ ขอเชิญเด้อทุกท่านที่มาห่วมในงานนั่งตามโต๊ะอาหารทั้งลูกหลานเปิดจัดไว้ กินกันไปคุยกันไปดนๆจะได้มาพอหน้าเห็นกันนั่นเถื่อละข้าว เมื่อนี้เพิ่นได้รีบฟังเฝ้าทรงวิบากผลาผลด้วยกุศลผลบุญทรงผู้ไต่ไปนั่นเนาะครับสถานที่ เป็นสถานลานบุญหมองนี้ทางคณะเจ้าภาพเพิ่นได้วางกำหนดการกันไว้เป็นอย่างดี อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะมีพระคุณเจ้าผู้เป็นผู้บาอาจารย์ประธานสงฆ์ เปิดมาประกอบพิธีฉันภัตตาหารเพลและก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผู้ลูกผู้หลานโคศกหน่อยเบาบนจังข้อเบาจาปรารภในรูปแบบโคศกอวยพร สถานที่อันเป็นบุญพิธีสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มองนี้ ผู้ข้าจังขออมอ่านอ่างบอกเรา90ไปถึงเทพาอารักษ์สาธุเดอเทพบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี ธรณีนาคน้ำไม่หวนหูดอกถั่วกันสาธุเดอเทพสถิตอยู่ชั้น วีม่านขอบจักรวาลภูมิสถานลำเนาไพร่ทั่วไปให้น้ำเอิญ เชิญท่านไปบอกเรา90ดวงจิตของคุณแม่ทุมพรสิริ ตอนนี้เพิ่นสิอยู่ในแห่งหนตำบลใดทราบใดโดยย่านวิถี ให้เพิ่นกลับขึ้นบ้านเมืองหลังตั้งแต่ก่อนเด้อ คุณแม่ทุมพรเด้อบ้านหนองแวงอยู่หย่อนๆพี่ละเชิญทอนให้เต่ามา มากินข้าวห่วมผ้ามากินปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมเครือ ของกินดีมื้อนี้ทั้งลูกหลานคณะญาติพี่น้องเพิ่นเอื้อเฟื้อให้เจ้าแต่งเตรียมเอา จังกลับไปเน่าเฮือนหอหัวเหลืองจ้า ให้คุณหลังเจริญหน้าเทิงเวหาฝ่าย่อนย่อนขอให้บุญนำทรงปอนสนองเจ้าผู้ลวงไป ผู้ข้าจังขอบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระรัตนตรัยอันประเสริฐ โดยกล่าวคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนะโมตัสสะ ภะคะวันโตอะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ ละวาสิบนิ้วยกใส่เก้า พนมเกียรโดยก่อน ข้าขอวอนคุณพระ นอพระธรรมขนงลำ ยามข้าอวยพรลองเป็นทำนองให้มันมวน บทสำนวนให้ก้อมกิ่งดอกซุ้มต่อมาก้อมแป้น ละยามอวยพรให้คนฟังโนยิ้มเป็นดอกเป็นทรงกันพ่อใจ คุณพระไตรทั้งสามขึ้นลำเลทั้งขวาซ้าย ลา คุณพระไฟ นอดินน้ำขันลมไฟธาตุทั้งสี่ พร้อมทั้งเมธรณี รักษาดินแผ่นกวงดอกเทิงไก่ดอกแผ่นไตร ละพร้อมทั้งเทพผู้ทอนไทยสถิตอยู่ดอกเมืองแทน เมื่อสองแขนย่อมา ขึ้นใส่หัวแล้ววอน เว้า ขอ เอาทางคุณเจ้าธรรมขันธ์ดอก80,000โอ้ยอย่าได้บืนลวงคอดอกไข่อ้ออย่าลืนโอ้ ในมือนี่ขอให้มาสอยอยู่ ย้ำสี่แจ้งแสดงสินละคุณแผ่นดินนาคา นาคผู้เนาอยู่ในน้ำละคุณพระเสียนพร้อม จอมพระไตรอันเลือเลิศเชิญมาเปิดปองให้ข่าวแจ้ง ขันดังดาว ละพร้อมทั้งคุณประพร เจ้า พร้อมพัมพมันดา ละทั้งศรัทธาทำบุญมาร่วมกันในวันนี้ ละผมสิขอ นอไขสีแสดงก่อนบอนสิก้าว ละพอเอ ยพ่อ ละแม่เอ้ยแม่ ขอให้รีบฟังเป่ามาฟังลาผู้ว่าก่อน ละก่อนสิแขไข่เบ้าบทสำนวน มวนที่หนึ่ง ละก่อนเนินต้องระลึกถึง คุณครูบาพ่อแม่เขา เด้อกกเงาผู้เพิ่นสอน ละท่านผู้ฟังอย่าใจฮ้อน อย่ารีบด่วนชวนกันหนีอีกบ่หลายนาที สวัสดีกะคงอมนาเสียดมีคู่มีออม ยกย่อขันดอกไม้แต่ง สมมุติตัว ผมเป็นนักแสดง สมราคากาจ้างดอกเงินเจ้าจังสีควร ในมือนี้บ่มีแต่เสียงหลอกด่วนล้วนบาพินปีหากมีสาบเป็นจังใดลั่นเสียดสาราบดอกซอยงานเอาจนเลวมันเป็นธรรมมาด่าเลวแนวทำไปตามหน้าที่ ละสาธาเพิ่นผู้ทำดีกำลังไหลขันลังเขายามเศร้ามาห่วมงาน ฝากเสียงพรมาว่องไทยพูดออกจากหัวใจของคนเมาบ่เอาอัง ละขอมอบเดเป็นผู้ฟัง ที่ใจฟังยึดมันกะสันเอื้อดอกเอาบุญนะขอพระคุณน้อยอีกครั้งที่มานั่งอยู่เต็มพำ พ่อแม่เอ๋ย เบิ่งบ่อนใดก็สวยงาม สะอาดตาหน้าคังละเสียงคงเคยน้อจำได้คงสิบ่ลืมไหล ย้ำไก่คำดอกคำลวง ละผมโคโศกบ่าวอุบล ยังเป็นห่วงนำเอาพรมาฝากก่อน ศรัทธาเจ้า ผู้แต่งทาน โอ้ย โอ้ย นั่นแล้ว สาธุกับขอบูชา เทพเจ้าเราเทวดาครับ เทพบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี ธรณีหนักนำให้หวนหูดอกตัวกันเทพสถิตอยู่ชั้นวิมานขอบจักรวาล ภูมิสถานลำเนาไพร่ทั่วไปให้นำล้อมครับสาธุเด้อครับผู้ข่าวขอบูชา เทพาอารักษ์ครับเจ้าทีเจ้าฐานเจ้าภูมิปูหลักบ้านปูหลักเมือง ปูตายาบ้านปูมเหสักหลักเมืองครับของพี่น้องชาวบ้านหนองแวงตำบลบ้านเลาเฮา ที่เพิ่นได้ปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุข10บ้านสาหาบ้านลือ อยู่ด้วยความร่มเย็นสืบมาผู้ขาขอคารวะเด้อครับ